ไส้เยอะมาก อืม อร่อย
ซาลาเปาลุงเตี้ยมภาชี
สวัสดีครับ อี พี นี้ผมและน้องนียังตามหาของอร่อยกันต่อที่ตลาดภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านซาลาเปาลุงเตี้ยมเจ้าเก่าของอำเภอภาชีที่นี่ซาลาเปาลูกละสิบบาทมีไส้เค็มและไส้หวานที่หลายๆคนบอกว่าอร่อยระดับภัตตาคารเดี๋ยววันนี้เราไปชมบรรยากาศและไปชิมกันพร้อมๆกันเลยครับ
คนที่มากินเนี่ยที่ว่าโอเคเนี่ยระดับลิ้นภัตตาคารทั้งนั้น
ร้านซาลาเปาลุงเตี้ยมสูตรโบราณของภาชีแห่งนี้อยู่ติดกับร้านอาม่าข้าวต้มโบราณสองร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่ขายคู่กันมาของตลาดภาชีแห่งนี้แหละครับ
ซาลาเปาไส้อะไรบ้างคะคุณพ่อ
เค็มกับหวาน
เค็มกับหวานเอาอย่างละสามลูกค่ะ เค็มนี่คือไส้อะไรเอ่ย
เป็นหมูหน่อไม้
หมูหน่อไม้ไข่เค็ม ไส้หวานนะคะพ่อ
ไม่หวานไม่ใช่ไม่ถั่วดำ
ไส้ถั่วดำ ไส้เค็มเป็นหมูหน่อไม้ไข่เค็ม ไส้หวานจะเป็นไส้ถั่วดำ ลูกละเท่าไหร่คะ สิบบาท สิบบาท หอม ไปค่ะ
รุ่นลูก
อ๋อนี้รุ่นที่สอง
ผมว่าผมไม่มีรุ่นหรอกนะมีรุ่นเดียวรุ่นรถไฟใช้ฟืนเราเห็นมันตั้งแต่รถไฟรถจักรไอ้น้ำใช้ฟืนเราก็ขายมาช่วงนั้นขายกันมากับข้าวต้มนี่แหละ
อืมขายคู่กันมาเลย
ขายคู่กันมาข้างๆกันอย่างเนี้ยหนึ่งก็อร่อย สองต้องถูก สามต้องสุขภาพดีสุขภาพดีอาหารไม่มีสารพิษ ของที่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่ความตั้งใจของคนทำเครื่องเทศต้องถึงต้องถึงเครื่องเทศ แล้วก็สะอาด สุขภาพดีคือไม่มีสารพิษมีสารอาหาร ถามว่าเป็นหน่อไม้ก็จริงอยู่แต่ว่าเอามาหน่อไม้มากองกันหมดรสชาติเท่ากันแต่การผัดเนี่ยไม่ใช่ผัดอย่างทำกับข้าวนะเป็นชั่วโมงกว่าจะทุกอย่างว่า
ผัดไส้เนี่ยเหรอครับ
เป็นชั่วโมงคือเราหาหมูที่มันอร่อย เราไม่ได้มองว่าเราต้องทำอะไรเท่าไหร่ไม่ใช่ แล้วหน่อไม้เราจะไม่มีกลิ่น คนนี้จะไม่รู้เลยบางคนไม่รู้นะว่าเป็นเป็นหน่อไม้ เพราะเราทำได้สะอาดเราต้องต้มให้สะอาด
อืมถ้าไม่บอกคือไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยคนที่มากินเนี่ยที่ว่าโอเคเนี่ยระดับลิ้นภัตตาคารทั้งนั้น
เดี๋ยวมาชิมซาลาเปากันนะครับ
ซาลาเปา
ว่าอร่อยสมคำล่ำลือไหมครับนี่ครับของดีของเด็ดของอำเภอภาชีหนึ่งอย่างให้น้องนีรีวิวให้ครับ
ค่ะสิบบาทเท่านั้น
ซาลาเปา
หน่อไม้หมูสับไข่เค็ม อันนี้คือไส้เค็มสิบบาทดูไส้ ไส้เยอะมากนี่
ไส้ทำเองแป้งทำเอง
ควันออกเลยอ่ะ ยังร้อนอยู่ อืม ก็อยู่ อืม อร่อย หน่อไม้เนื้อเนียนละเอียดมาก รสชาติจะแบบ พริกไทยเค็มนิดๆ อร่อยกลมกล่อม ไม่มีความสากของหน่อไม้เลย เส้นๆหน่อไม้ไม่รู้สึกเลย อันนี้ไส้หวาน อืมโอ้เนื้อเนียนมากอืม ไส้เนื้อเนียนมากทุกคน เรากินซาลาเปายังไม่เคยเจอไส้ไส้หวานที่เนื้อเนียนขนาดนี้ มาลองกันนะคะ สิบบาทเท่านั้นสิบบาทราคาเท่ากันเลยเนาะ ต่อกันนะคะ ไส้เยอะด้วยสิบบาทเอง อ๋อ ง่ายๆนะ เหมือนซาลาเปาไส้หวานลาวา ข้างในจะมีความเยิ้มๆเป็นลาวาเลยอะ ไส้หวานลาวา อร่อย
ส่งคำส่งคำล่ำลือจริงอันนี้บอกเลยว่า
ใครมาซื้อร้านคุณพ่อนะคะ ต้องซื้อทั้งสองไส้อร่อยคนละแบบ หวานลงตัว เค็มก็ดี หมดแล้วค่ะ
ก็ใครมีโอกาสมาที่อำเภอภาชีและมากินซาลาเปาได้ครับ อร่อยมาก
เด็ด
อร่อยมาก สมคำล่ำลือ
ความความตั้งใจ
อร่อยจริงผมบอกเลยว่า
ทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจ
อันนี้ชื่อร้านว่าอะไรครับ
ซาลาเปาลุงเตี้ยมภาชี
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดร้านอร่อยของอำเภอภาชีตลาดเก่าแก่แห่งนี้ครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะมาอุดหนุนคุณลุงกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ